คือต้องบอกต้องบอกว่าคนนึงไม่ใช่ประมาณ ต้องบอกว่าคนนึงไม่ต่ำกว่าหมื่นบาทถามว่าใครบ้างยกตัวอย่างนะครับ อย่างง่ายๆอย่างนี้นี่ไม่ได้บอกว่านี่ไม่ได้บอกว่านักกีฬาเป็นคนทำเสื้อแล้วมาขาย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  พวกมันเสนอเราเอง คือพี่เขาเสนอเองเขาอยากได้เอง นะครับที่ล่าสุดนี้ก็คือทำเสื้อยืดอีกตัวหนึ่งเขาก็เสนอ ทำแจ็คเก็ตตัวละหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเขาก็เสนอ ก็ถึงที่บอกนะครับว่า ถึงที่บอกนะครับว่า
เบื่อไอ้กับเบื่อไอ้ ซ้ายสองสอง แต่ซ้ายสองมีมีแบ่งกันเป็นรอบเริ่มเริ่มเริ่มมา
นะครับอาคารภูเก็ตอะไรก็ว่าไปนะครับใกล้เคียงตรงไหน แล้วก็ อาการเนี่ยถ้าเราประเมินได้มีอาการเป็นอย่างไรบ้างรู้สึกตัวไม่รู้สึกตัว นะครับซึมมึนงงเวียนศีรษะถ้าเราอ่านอาการได้ก็จะดีนะครับอ่านอาการได้ก็จะดีแล้วก็เราช่วยอะไรไปแล้วบ้าง อย่าลืมทุกคนตอนนี้ปฐมพยาบาลเป็นหมดแล้ว ทุกคนทำทำการช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นหมด นะครับบางทีเราอาจจะไม่มีอุปกรณ์ติดไม้ติดมือไปแต่ว่าเรามือเปล่าบางครั้งเราก็ทำได้นะครับหรืออาจจะมีการพูดจาปลอบประโยชน์ปลอบปลอบโยนให้เขาดีขึ้นนะครับช่วยเหลืออะไรไปแล้วเรามาแชร์กันว่าทำอย่างนี้ถูกไหมทำอย่างนี้ถูกไหม นะครับการปฐมพยาบาลบาดแผลการห้ามเลือด เออหลายคนเป็นแล้วนะคิดว่าหลายคนเป็นแล้วเพราะว่าเรียนเรียนกันมาแล้วแล้วก็เจอเจอก็จะเจอแล้วบ้างแล้วแหละอาจจะเป็นแผลถลอกสามารถเจอแผลถลอกเยอะใช่ไหม ใช่ป่ะแผลฉีกขาดมีเจอบ้างไหม แผลถูกแทง ทะเลาะกันในมอมีไหม ไม่มีเราตีกันนอก ใช่ไหมเราไม่ได้ไปรับ แผลถูกแทงวัสดุปากกาอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอแล้วอะไรก็ได้มันก็เป็นไปได้หมดนะครับเอาข้อแรก
ไม่ได้เฮ้ยประชุมวัน ตายเยอะเว้ย
ความตัวไปเยอะแล้วลูกแก
เรียกกับโป้
แผลแผลที่หัวเข่า
ดูเนี่ยโป่งไปลบเลย แค่
อ่าให้เวลาให้เวลา
มันจะลามกระดูกสันหลังให้เราสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดอาการตีสปายตีสปายคือบาดเจ็บกระดูกสันหลัง นี่คือน่าจะเป็นอาการที่ดูได้ได้ได้ยากที่สุดแต่ว่าน่าจะสำคัญที่สุดเพราะว่ากระดูกสันหลัง
เดี๋ยวแจกคิ้ว เดี๋ยวก็ลงบอร์ดแล้ว
คอทั้งหมด
เอาบอร์ดด้วย
ต้องทำคืออะไรบ้าง
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่พี่จะเป็นศูนย์ให้ นะฟังไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะเป็นศูนย์สั่งการให้นะครับ พี่จะเป็นศูนย์มหาดใหญ่ให้นะ ในทีมต้องเซ็ตมาด้วยมีคนแจ้งวิทยุด้วยรายละเอียดด้วย นะครับในทีมเซ็ตมาด้วยนะอย่าลืม
มันมันทำไม่ค่อยได้มันก็ทำแหละกูทำเอง
ไม่เออแกพูดเลยก่อนไม่เพราะว่าทำง่ายไง
คือว่าบางทีอาร์มทำปุ๊บอาร์มจะไม่เห็นไงถูกไหม
กลุ่มสามเตรียมหนักกว่าเพื่อน
เออโอเคแบบนั้นก็ได้นะ เอาประมาณนั้น ก็แสดงว่าหนึ่งสองสามสี่เรามีห้าคน
จำลองเหตุการณ์เยอะกว่าเพื่อน
ตอนนี้เรามีอยู่ห้าคน
ช่วงขาได้มากขึ้น มันจะได้แน่นกว่าเดิม ไปหามาดิ ไหนเอามีไหม ในรถมีไหมในรถ รถกันรถไหม พร้อมยังพร้อมยัง ยังครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับทำทำตามที่ตัวเองเข้าใจว่าว่าแค่ไหนประมาณไหน ใช่ไหมว่าตามที่ที่ได้เรียนรู้ไปที่ได้เขียนไป นะครับเดี๋ยวจะผ่านเหลือเพิ่มเติมเลยเนี่ย
สติเริ่มเสีย
ไม่ได้จะจะให้ลองยังไง
ของพี่ยักษ์เลยนะ ขี่ไปเลย คนแล้ว ไม่ไหนค่ะด้านขวา
อ๋อ พับใจอยู่ไหนอ่ะนี่ใช่ไหม
แถวเขาของเราไม่ใช่
พักอ่ะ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 
นี่ขโมยเหรอ
ไหน
ทำไมกลุ่มสามทำแบบนั้นน่ะ
เหรอดูกลุ่มสามเลยนะ
พี่ขโมยเหรอ
สาม
มาใจบสนัทราทีมที่หนึ่ง
มีสคริปต์เออดีดีมีสคริปต์ด้วย
ตอนนี้ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว
โอ้โห อะไรอ่ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สอนน้องสอนน้องโอ้ยนี่ตายแล้วนี่เร็ว
เอาไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวเดี๋ยว มหาดใหญ่แจ้งรถพยาบาลนครา รับผู้ป่วยเป็นลมหน้าอาคารศูนย์กีฬาแต่เวลานี้เปลี่ยน
ลมเยอะเลย
ทราบรถนคราวันยี่สิบห้าที่เกิดเหตุ
โอ้โห
เอาพันยิ้มปากไม่เลย หอมเล็กๆ แต่มองไม่เห็นนะ หนมสิ
ภารกิจ ตาแตกของเลือดนิดนิดหน่อยหน่อยนี่เสียเลือดมากทำน่าจะชักขึ้นมาอีก
ไอ้อามือ
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะไม่เหมือนจริงเลย
ไอ้มือไอ้อย่าไป
ดูหน้าเละเลย
เฮ้ยเปิดให้มันนั่งดิพี่
เปิดดูเปิดดู
เดี๋ยวมันตั้ง
ไม่ได้นะ
ใช่เห็นมันหายใจแล้วมันเป็นจริง
เท่าไหร่พี่
มันชอบมันแล้วคือเออมือไม่เก่งแล้วเหรออุ้ยขาเก่งแล้วนะขาขา
เก่งอยากเก่งครับ โค้ชมันบอกว่าอะไรนะ นี่เรื่องชาเลย
เวท
น้อง
อะไรนะ
ถ้าติดนะ
ไม่อยากทำตัว
ติดไม่ติดนะ
นี่นี่นี่มานี่เลย
นี่ว่าการดีขึ้น
ใน นะนะ เราว่าเรามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้นะ เล่นเองนะเล่นเองนะ เดี๋ยวยกนะครับเดี๋ยว
เออมันเดี๋ยวมันมีเลย
ไป
หญิงเดินไม่รอดแล้ว
ทราบนักกีฬาชุดที่สองวัยยี่สิบสองที่เกิดเหตุนะ
แค่แค่นี้นะ เก๊เก๊ตานะ เล่เดี๋ยวแต่งตัวเนี่ย
เลือดออกแล้วได้เลือดออกแล้ว
เออ เก๊ไหม
ว่าใจจากนักกีฬาชุดที่สอง
เฮ้ยคนเป็นอะไรมานั่น
เบื้องต้นห้านัก ห้าเด็กมหาใหญ่ใช่ไหมคะนักศึกษาหญิงหนึ่งราย พี่หนูเจ
ไม่คนเป็นอะไรมา
มี
คนเป็นอะไรมา ตาเก็บตาเก็บตุ้ง
พี่คะพาคนนี้ไปที่ ม
อายาบางกล้อง
มีวัสดุปักคา บริเวณ แขนขวา
เพื่อนหนูจะเป็นอะไรไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นเลยที่หนู
โอ้อะไร
พันนี้
พี่เราลงกับ
พี่เร็วหน่อย
จะเรียกก็จะมันจะเรียก
พี่เขาเขาพี่เขาปากแม่
ไม่รู้
เอานี้เดี๋ยวเดี๋ยว
กูสาวมาเป็นเพื่อนนะเนี่ย
รู้แจ้
เพื่อนหนูจะเป็นอะไรไหมคะ พี่เร็วหน่อยสิ
ตายตัวนั้นหน่อย
เอา
เอาใหม่เลยมันมาอีก เจ็บไหมเจ็บไหม
หนักยาก
ดูเจ็บหัว
โอ้โห ปวด
ที
พี่คะระวังของหนูด้วย ระวังของหนูด้วย อะไรอะคะของหนู
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้ว
ลูกไว้กันกิน
อ่ะพอแล้วไม่ดีตรงนี้ได้
เป็นคนเจ็บให้มันนี่
ก่อนเลย เสื้อเดี๋ยว
ไม่รู้เปลี่ยนแจ้งอะไรผมก็เป็นนะ
อ๋อเราแจ้งเองเหรอพี่พานเป็นผู้ป่วยแล้วใช่ไหมพี่พานผู้ป่วยเป็นเรา
รับแจ้งจากโมว่ามีผู้ป่วย พบผู้ป่วยเป็นเอดส์
พบลิงเหรอลิงพบลิงป่า โอ้
วิ่งลงปลาครับมาอยู่ไหนเนี่ย
อาเต้เป็นมัมมี่เลย
เยอะเยอะ
พี่ทำไมมือสั่นเลยอ่ะ ว้ายตา
ปวดปัสสาวะจังเลย ตื่นเต้น
เรา
โอเค
เราเป็นเพื่อนกับแกเหรอเราจะลงเลย
อะไรกัน
โอเค ค่ะเก็บพักให้หนูเลย ไม่ต้อง ทำกันมั่วซั่วเนี่ย พี่ทีมงานนี้หน้าตาดี
อย่ารัดนมมากนะคะเดี๋ยวแบนกว่าเดิม
เก็บของค่ะอย่าลืม
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
เฮ้ยต้องมาทำได้ด้วย
เดี๋ยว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 
พี่องค์น่าจะใช้มีดจริงนะ ยามที่สุด
โอ้ยก็
คนป่วยนั่งบนเตียงชูสอง
เอาอ่ะที่ที่ไหนนะเอาไป อะไรของสองนะ
ไหนพนักงานที่อยู่
พี่โทษนะพี่โทษหันหน้าไปทางนี้เอาใหม่เอาใหม่
ที่ว่ามึงตะโกนอะไร
ศูนย์ศูนย์หันผิดด้านเสียงไม่ออก
ว่าอะไรสองสองวะ
อามาหาดใหญ่แจ้งถึงแจ้งทีมนักกีฬาชุดที่สามวสีรับผู้ได้รับบาดเจ็บ
นักกีฬานักกีฬาอยู่ไหนนักกีฬา
สาเหตุวสี่สิบ บริเวณอาคารที่สอง
อ้าว
อุ้ยดูดิ
วสอง ชุดที่สาม
พ่อผู้อ่ะแม่ผู้ชายของลาย
เพราะพี่ก็ไม่ค่อยได้พันจริงๆพี่จะพันรอบข้างเหมือนกัน อันนี้แต่เป็นวิธีวิธีให้เรารู้เลยว่าเออ เราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้คานเป็นจุดยึดก็ได้
ถ้าทำแบบนี้
เราใช้ผ้าเป็นจุดยึด ฮะ เห็นนะ
นี่คือผ่าตัดได้เหรอ
เห็นไหมประมาณเนี้ยปล่อยดูอ่านเอาปุ่มปล่อย เห็นไหมมันไม่หลุด
เชือกพันปาก
เห็นไหม ปกติปกติเราจะพันคือเราไม่ได้เราไม่ได้เกิดปิดข้างบนเราก็พันง่ายเลยคือเราเอาคานเป็นตัวยึดเห็นไหมพันเป็นตัววีอ่ะปุ๊บปุ๊บมันง่ายอันนี้พันอีกแบบนึงพันพันเก็บข้างบนนี้ แบบนี้จะน้อยไม่ค่อยมีใครเห็นทำกันแล้วแล้วว่า โอเคนะเข้าใจไหมครับ